สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ล่าสุดตลาดทองคำเคลื่อนไหวขึ้นลงในวันนี้ 12 ครั้ง โดยในช่วงเช้าทองคำแท่งและรูปพรรณลดลงบาทละ 200 บาท และขยับขึ้นและลงอย่างต่อเนื่อง จนล่าสุดราคาทองคำลดลงบาทละ 50 บาท จากเมื่อวันนี้ทำให้ราคาทองแท่งบ้านเรารับซื้อในราคาบาทละ 40,350 บาท และทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 39,628 บาท ส่วนทางกับนักลงทุนทองคำที่คาดการณ์ก่อนหน้านี้ว่าวันนี้ทองคำจะหลุด 40,000 อย่างไรก็ตามค่าเงินบาทล่าสุดอยู่ที่ 36 บาท 39 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ยังคงต้องจับตากระแสราคาทองคำอย่างต่อเนื่องต่อไป